สวัสดีผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyFox TV นะผมซึ่งเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่นี้คือเกม Squid Game ยังไงล่ะ ไม่ใช่ครับผมเกม Harvest Moon ครับ โทษทีครับช่วงนี้ติดซีรีส์มากเลยครับไปหาดูหาชมก็ได้นะครับผมเอาครับผมต่อจากวันนั้นเลยครับ วันแห่งการฝนตกครับตอนนี้กี่โมงเนี่ย9 โมงแล้วปะ อ๋อ9 โมง9 โมง9 โมงนี่9 โมงเวลาไหนวะเนี่ยอ๋อตอนคืนนะผม โอเคครับ ลำดับแรกนี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้รู้สึกว่าจะไม่มีฝนตกนะครับเพราะฉะนั้น ใช่ไหมใช่ครับพรุ่งนี้ไม่มีฝนตกครับโอ้ขี้เกียจรดน้ำต้นไม้ ครับผมงั้นก็ นอนกันมาครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ <laughs> พรุ่งนี้ฝนตกของโคตรดีครับ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาผมเลือกเบ็ดตกปลา ผมได้ตื่นได้เบิกบานแล้วผม มันต้องไปเอาตอนวันอาทิตย์ผมและต้องเอาในช่วงเวลาอะไรนะช่วงเวลา10 โมงเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเอากันครับผม สวัสดีก็ทำวิถีชีวิตชาวนาเหมือนเดิมครับทุบหินตีตุ่นเหมือนเดิมครับเนี่ยครับอย่าพลาดนะผมเนี่ยของอร่อยครับผม เฮ้ยเมื่อวานเอาข้าวให้ไก่กินยังว่าลืมไปเลยเนี่ย เดี๋ยวไก่ซีมองเท่งมานะฮะ มีไข่เปล่า นี่มีไข่ด้วยแต่เรายังไม่เอาไปขายครับผมเนี่ยผมเรามีเนี่ยครับ นี่ฟักไก่ครับ เป็นสิ่งที่เยี่ยมมากเลยครับในการฟักไก่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมีไก่อีก3ตัวนะผมซึ่งเป็นไก่ฟรีครับผมเกมนี้ซื้อไก่รอบเดียวครับรอบอื่นนี้เราฟักเองครับ เป็นการอำนวยความสะดวกได้เยี่ยมมากเลยครับ โอเคครับ <laughs> นึกว่าลืมเอาขวานมาสับเบ้ามาครับผม เก็บใส่กระเป๋า มันเอาอันออกมาไงอ๋อโอเคครับผม <laughs> มันก็จะลืมหน่อยๆครับผมมันเกมมันไม่ได้เล่นนานนะผม แล้วกูจะสับไม้ยังไงเนี่ยมันสับได้ไหมมันสับไม่ได้ โอ้ยอะไรเนี่ย ก็จะเอาดอกไม้ไปให้เทพธิดาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราให้เราค่อยลงไปสับก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสครับ เอาไปครับผมเป็นไงสาวๆนี่ พี่มีเส้นสายนะน้องสนใจไหมพี่สามารถเรียกเทพธิดาออกมาได้นะด้วย ครับผม เรียกมาทุกวันนะครับ สาวๆอาจจะเห็นจนชินก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนกับเทพธิดาก็ได้ครับใครไม่รู้ โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ มาช่วยเอาดอกไม้ไปนะครับ โอเคผมเอาของไปขายครับ บรรยากาศเดิมๆครับเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากจริงๆชีวิตชาวนาครับผม ได้เดินขึ้นเขาเก็บดอกไม้ทุกวันโอ้โหชีวิตนี้ใครจะชอบครับ ครับผมขายไปครับขาย1ครับผมขาย2ครับแล้วก็นี่ผมอีก1ดอกแค่นี้แค่นี้เราก็ไม่โดนแซกด่าเลยครับ เสียวทุกวันนะครับผม อ๋อ ลืมไปแล้วว่าจะต้องมาตีไม้ตรงนี้ครับ1อันนี่อีก เอา โยนโอ้โหเสียไม้ไปแล้วผมกดผิดครับ ผมไปกดปุ่ม A เฉยเลยครับผม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรได้ไงวะ ไม่เป็นไรครับผมไม้อันเดียวครับในฟาร์มเรามีตั้งเยอะตั้งแยะผมกองกันเป็น ภูเขาเลากาเลยครับไม่ต้องไปซีครับผมว่าไงลุงลุงไปไหนผมลุงคุยกับผมมาดีลุง ลุงไม่ลุงเดินหนีเนี่ยโอ้ลุงไม่มีสังคมเลยลุงอะไรวะสับว่าวอีกแล้ว กระลอกแล้วผม เกือบกด A แล้ว กด A อีกร้องไห้ผมเราเสียเราเสียไปอันนึงแล้วเราจะไม่เสียอีกแล้วครับเฮ้ย คุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าผมลืมรดน้ำต้นไม้ป่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยรดครับเดี๋ยวเอาของไปขายเสร็จค่อยรดไงโอ้มันเป็นแผนนะมันเป็นแผน โอเคผมเป็นรดน้ำต้นไม้นะครับ อย่าให้ได้พลาดนะผม ไหนไหนไหนน้ำต้นไม้ไม่ใช่รดจริงด้วย โอ้ เดี๋ยววันอาทิตย์เราก็จะได้เบ็ดตกปลาแล้ว ชีวิตเราจะชื่นบานกว่าเดิมครับ มันต้องค่อยๆลดแบบทีละแปลงทีละแปลงโอ้โหมันขี้เกียจตรงนี้นะผมงั้นขอตัดนะครับตัดไปตอนเสร็จแล้วแล้วกัน โอ้ย3 โมงแล้วว่ะมันเวลามันไวจังเลย โอเคครับผม เสร็จสักทีครับโอ้โหโคตรนานเลย โอ้เอลลี่กูหนีกลับบ้านมาแล้วมั้งเนี่ยฮะ โอ้เอลลี่ ทำไมรดน้ำต้นไม้มันนานแบบนี้เนี่ยโอ้เอลลี่อย่าเพิ่งกลับบ้านกลับบ้านก็ได้ผมจะได้ตามตัวง่ายๆหน่อยเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ไปให้เธอ โอ้ยจะทันไหมเนี่ย จะ5 โมงเลยเอลลี่จะให้เราเข้าบ้านไหมเนี่ย เอลลี่ นี่ผมเราจะให้ดอกไม้เอานะผมถ้าเกิดเราซื้อแป้งมาให้เอลลี่ทุกวันบอกเลยว่าไส้แห้งครับ บอกเลยว่าชาตินี้ผมไม่มีเงินไปซื้ออะไรแล้วครับ น้องบอกพี่มึงเพิ่งคิดได้เหรอใช่ครับ ก่อนหน้านี้สายเปย์ใจป๋าครับผมมันก็แบบสายรวยของเราแบบเนี้ยครับ คนจะรวยช่วยไม่ได้ครับว่าไงแซก ไหนครับถึงยังครับยังไม่ถึงอีกเหรอโอ้โห เอลลี่ เข้าบ้านหน่อย เอลลี่ไปจ่ายตลาดแน่เลย เอลลี่ เอลลี่ไหนวะนี่ปะเอาเอลลี่เอลลี่ไปไหน เอลลี่ไปไหนวะ มาโบสถ์วะเอลลี่เอลลี่ไม่ เอลลี่อยู่ไหนเอลลี่หายครับ เดี๋ยวไงเอลลี่ก็ต้องกลับบ้านอะ เอลลี่ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมยืนรอได้ครับว่าไงครับผม เอลลี่อยู่ไหนวะเอลลี่เราคิดถึง เอลลี่ เอลลี่หายครับเอล ล็อกบ้านแล้วด้วยเอลลี่ เอลลี่เราขอโทษวันนี้ไม่ได้ไปเจอ โอ้ยดอกไม้ โอ้วันนี้เสียทรัพยากรด้านทรัพย์สินไปพอสมควรแล้วผมแค่รดน้ำต้นไม้มันใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหสงสัยผมต้องรีบไปอัปเกรดแล้ววะ เอลลี่ดอกไม้ที่เราให้เธอเรา ต้องโยนทิ้งถังขยะเอลลี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเก็บไปให้ใหม่นะ ไม่เป็นไรนะ โอเคผม ต้องโยนทิ้งถังขยะผมถ้าเกิดเราเอาไปโยนทิ้งตามพื้นโดนด่าผมถึงแม้ว่าจะเป็นฟาร์มเราก็ตามครับชาวบ้านจะมาลุมประชาทัณฑ์เราผม เอ้ย คาเรนมาใหม่ ไงฟักทอง เธอชอบทะเลไหม ชอบอยู่เหมือนกันครับทำไมล่ะครับผม ฉันชอบทะเลตอนกลางคืนมากเลยอะ เสียงของคลื่นที่มันกระทบกับตัวฉัน โรแมนติกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินสมุนไพรเป็นเพื่อนเธอนะ เอาสีอะไรดีอะเอาสีนี้แล้วกันนะ แดกมาก เอาคาเรนกลับแล้วไม่สนใจสมุนไพรเราเก็บไปให้เธอกิน จากนั้นคาเรนก็วาร์ปกลับบ้านครับ <laughs> ถึงบ้านอย่างรวดเร็วแล้วคาเรน คนหมู่บ้านนี้เขามีเขาเรียกว่าประตู portal เขาวาร์ปกันไปได้ครับ นี่ผมคือความลับของเจ้าแซกครับผมที่เขาสามารถเดินทาง10 นาทีมาถึงบ้านผมได้ครับโดยที่ผมใช้เวลาทั้งหมด เกือบ1 ชั่วโมงในเกมนะผมเพื่อเดินทางไปบ้านแซกครับผม <laughs> แซกกูมึงโคตรขี้โกงเลย เฮ้ยอาหารไก่ให้ยังลืม ผมชีวิตมันก็ลืมกันไปทำอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยครับผมไก่ครับผม โอเคครับเราเอาเจ้าตากโยนแล้วผมเจ้าตากจะได้รักเราครับ โอเคครับ จากนั้นก็นอนนะผมชีวิตนี้มันดีๆนะผมงั้นก็ อ่ะพรุ่งนี้บรรยากาศเป็นไงฝนตกครับผมก็โอเคครับ วันที่7ครับผมก็จะมีฮะ เดี๋ยว วันไหนนะ เอาวันนี้วันที่7วันที่8อ๋องานมีวันที่14ครับ โอเคครับผมงั้นก็ save ผมบีบไก่แล้วก็นอนครับ โอเคครับ นอน เสียงฝนมันทำให้คนชุ่มฉ่ำจริงๆนะคุณผู้ชม ผมชอบอ่ะ เนี่ยผมจากใจชัยผู้โคตรขี้เกียจครับผมขี้เกียจรดน้ำต้นไม้ใครขี้เกียจรดน้ำต้นไม้อาการแบบนี้ครับผม จะชอบเสียงฝนตกเป็นพิเศษครับเฮ้ยแตงกวาเราได้ยังไม่ได้ครับผมโตแต่ใบครับ ไม่เป็นไรครับผมเอาให้อาหารไก่ผมแล้วก็เดินออกไปเที่ยวครับเดี๋ยววันนี้จะไปบ้านแซกกันนะครับ เราต้องการ อะไรนะเบ็ดตกปลามากเลยครับ นี่ครับผม ไปเก็บของขายก่อนมันจะทันไหมน่าจะทันอยู่ครับผมไปเอาดอกไม้ไปโยนให้เทพธิดาผมแล้วก็เอาสมุนไพรสัก3ใบครับผม ทันยังไงก็ทันอ่ะผมว่า10 โมงอ่ะ รีบๆหน่อยผมทำรอบ โอเคครับ อยากได้กระบุงแล้วอ่ะ <laughs> part ที่แล้วไม่น่าเอาเงินไปซื้อไก่เลยโอ้โหโคตรเสียดายและเสียใจมากครับ ฟ้าเร็วรีบมาเอาดอกไม้เร็วจะไปเอาเบ็ดตกปลา ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมไปเลยครับนี่สิครับนางฟ้า ลืมไปเก็บไม่ได้ <laughs> กระเป๋าเต็มแล้วครับผม เร็วเร็วจะรีบไปเอาเบส warp ครับผม warp <laughs> ชีวิตคนติด warp ครับ warp warp ไปยังไงใครก็ชอบครับผม เอามึงจะควงอยู่ไหมจะหมดเวลาแล้วเนี่ยโอ้ย ชีวิตรีบร้อนหน่อยดิวะโอเคครับวิ่งเสียวิ่ง มัวแต่เดินมันจะไปทันการอะไรต้องวิ่งอยู่แล้วจะ9 โมงแล้วผม เฮ้ย รีบไปไหนเดี๋ยวก่อนเย็นๆ10 โมงโอ้โหจะทันไหมเนี่ย จะต้องไปควง ต้นไผ่เอาไปเฮ้ย10จะ10 โมงแล้ววันนี้วีได้เบ็ดตกปลาไหมเนี่ย โอ้โห อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะผม ผมเดินช้าครับ โอ้ยจะ10 โมงแล้ว เอ้ย อย่าเดินซอกแซกอย่าเดินซอกแซก เอ้ยเร็วๆดิ โอ้แซกด่ากูแล้วไม่ได้ด่าดิกูจะไม่ทันแล้วไปผมรีบเลยครับโอ้ยจะทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันเอ้ยหูยเดินผิดทาง ไม่นะครับ โอ้ ลุงนี้ไปเดินไปรอหน้าบ้านมาเลยดีกว่า โอ้ แซก เรามาสายแซก แซกโปรดให้อภัยเราเถอะนะแซกเอาเบ็ดตกปลาให้เราเถอะเราอยากตกปลาแล้วแซกแซก ไอ้แซก โอ้เสียใจผม ถามว่า re-save คืนไหมบอกเลยไม่ผมนี่คือความผิดพลาดผมเองนะผมที่ไม่ดูเวลาให้ดีนะผม เศร้า แต่เศร้าเราก็ต้องทำใจครับผมเราต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองครับ คือการแดก เอ้ยงั้นแสดงว่าวันนี้ผมก็เสียหมดเลยดิโอ้ไม้ก็ไม่ได้ตัด นี่คืออาการลนนะผมจำแมทพลาดนะครับ โอ้ย เซ็งว่ะ ไม่เป็นไรครับชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อไปครับผม มันไม่ได้มีแค่วันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์เดียวเว้ยเดี๋ยวมันวันอื่นก็ไปได้ แต่ที่วันนี้ที่สำคัญแล้วควรจะไปจีบเอลลี่ครับผม เนี่ยผมเมื่อวานลืมจัดดอกไม้ให้หลายๆดอกครับเนี่ยดอกนี้สำคัญมากผมรดน้ำให้ด้วย โอเคผม ไปผมไปหาเอลลี่นะครับ หวังว่าเอลลี่วันนี้มึงจะอยู่บ้านนะเอลลี่วันอาทิตย์นี่เขาทำงานได้ไหมพยาบาลเนี่ย โอเคครับน่าจะทำครับผม นี่อยู่ไหนอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับผมเอ้าล็อกเอลลี่ไปไหน อยู่ตลาดหรือเปล่าน่าใช่ครับผม เอ้าล็อกก็ นี่กูไม่ได้เจอเอลลี่มา 2-3 วันแล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตมันผิดพลาดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เอลลี่งอนกูตายแล้วครับ เอลลี่ไปอยู่ไหน ไม่ครับผม ดัก มาดักรอที่หน้าบ้านเธอ เอลลี่เธอจะวับกลับบ้านไม่ได้นะเอลลี่ นี่กูต้องเสียใจอีกแล้วเหรอครับ ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธอ เสียใจครับ ไม่เป็นไรผมเอาดอกไม้ไปโยนถังขยะเลยครับไปชดชีวิตครับสาวก็ไม่รักครับผมเบ็ดก็ไม่ได้ครับวันนี้ สูญสิ้นทุกอย่างแล้วครับ กูจะทิ้งขยะไม่ได้วะเนี่ยอ๋อทิ้งได้ครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะฟักทอง วันนี้มันไม่ใช่วันของเราอะ ผมคิดว่าผมต้องวางแผนเวลาดีๆแล้วอะโอ้ย ช่วงเช้านี้ก็น่าจะต้อง มารดน้ำต้นไม้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปหานางฟ้าผมส่วน พรุ่งนี้ฝนตกว่ะ พรุ่งนี้ก็ฝนตกครับเป็นอะไรที่เยี่ยมอีกแล้วครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว <laughs> รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วก็เอาดอกไม้ให้เทพธิดาแล้วก็เอาสมุนไพร3อันไปนะผมแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไปเอาดอกไม้อีก3ใบผมไปให้เอลลี่ผมส่วน อะไรนะไอ ทำไมชอบลืมต้นไผ่ตลอดเลย <laughs> ส่วน หน่อเราก็จะไปเอา ช่วงตอนเย็นๆหน่อยผมน่าจะเป็นการวางแผนเวลาที่ดีผมส่วนไก่กูให้อาหารอย่างวันน่าจะให้แล้วผม โอเคครับนอนเลยครับ เสียใจว่ะ เสียใจแต่ได้แคร์ครับ อาทิตย์หน้าค่อยว่ากันนะผม ฝนตกอีกแล้ววันนี้ดีกว่าวันอื่นนะครับจัดการเวลาดีเพราะผมทำรอบแล้วมึงจะพุ่งทำไมเนี่ยโอ้มันชินมันชิน นิ้วโป้งนี่ใกล้ปุ่ม spacebar ไม่ได้ครับผมชีวิตมันติดความเร็วครับชีวิตติด speed ครับผม ไหนน้องไอ้ตั๊กเอาไข่มาให้เราละ เฮ้ยตังค์เรามีเท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูตังค์หน่อยครับผม โอ้ยตังค์มีตั้ง 2,900 แล้ว เยี่ยมครับผม แค่นี้เราก็ เดี๋ยวเราก็จะได้กระบุงนะครับ <laughs> โอเคครับผม ทำอะไรกันนะ <laughs> พูดไปเมื่อกี้แล้วกูก็ลืมนะเนี่ย เอา กดผิดอันนะผม ไม้ครับ เดี๋ยวเราก็พอเรามีกระบุงเราก็จะเอาขวานอะไรไปอัพนะผมซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับเรายังใช้ขวานโง่ๆโล่กากไปก่อนครับ <laughs> มีโล่ด้วยวะ ครับผมดอกไม้ครับเอาไปให้เทพธิดาครับผมเทพธิดาชอบมากครับ ให้ทุกวันนะผมเผื่อวันไหนเขาจะให้แอปเปิลเรามากินครับแอปเปิล power berry เรามากินครับ เอาไป มาหยิบมาหยิบมา โอเคครับผม โอเคครับวันนี้ก็เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระแล้วครับ ไปครับผม เยี่ยมครับ เอาอันนี้ไปขาย โอเคครับพุ่งกลับบ้านเลยครับแวบ แวบ นี่ชีวิตมันติด speed ชีวิตมันติด speed เหลือเกิน เอาไปผม โอเคครับแล้วก็แวบ <laughs> ขึ้นเขาผมไม่ได้ไปเก็บหน่อครับแต่ว่ามาเก็บดอกไม้ครับ เอาเก็บดอกไม้ไปบูชาเอลลี่ครับผม เราไม่ได้ให้เธอไปตั้งหลายวันแล้ว <laughs> โอ้ย ขอโทษทีที่หายไปหวังว่าจะไม่งอนกันนะ ไปแล้วผม แวบแวบ10 โมงแล้ว10 โมงแล้ววันนี้เอลลี่ทำงานป่ะวะ ต้องทำอ่ะ <laughs> ไม่ใช่การขอแต่ต้องบังคับผมต้องมาทำงานนะครับโอเคผมโอ้โหไม่ได้เจอกันหลายวัน คิดถึงแล้วป่ะ นี่ผม ยังน่ารักเหมือนเดิมครับเอาไปแล้ววันนี้ให้จัดให้ไป3 ดอกเลยครับ นี่รักเรามากๆนะผม เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อกระเป๋าดีวะกระเป๋ามันราคากี่บาทอะ ถ้าเกิดได้กระเป๋ามาก็ดีนะผมว่า กี่บาทอะ โอ้ย 3,000 <laughs> โอ้ย จำไว้นะมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรขอจำชื่อหน่อย คนขายแบบเนี้ยคนขายที่ ไม่มีการลดเงินลด ค่าสินค้าลงมาเลยเนี่ยคุณชื่ออะไรคุณเจฟ คุณต้องหัด มีโปรโมชั่นมั้งนะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาหนีนะเข้าใจเปล่า ต้องหัดลดต้องหัดมีโปรโมชั่นผมต้องหัดใครซื้อเมล็ดพันธุ์ครบ3งานแบบแถมกระบุง1อันอะไรแบบนี้โอ้โหโคตรขี้โกงเจฟบอกโอ้ถ้ามึงจะให้กูลดแลกแจกแถมขนาดนั้นให้กูปิดร้านแล้วก็แจกฟรีแม่งเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ เก็บสมุนไพรผมแล้วก็ <laughs> อาการพุ่งเลยมันเป็นทุกคนผมไม่กดพุ่งเลยว่ะรู้สึกว่าชีวิตมันรีบร้อนเกินไป โอเคครับ <laughs> มือนิ้วโป้งมันซนก็ตีมือตัวเองแป๊บ ตีมือตัวเองแป๊บมันซนเหลือเกินมันชอบนิ้วโป้งมันชอบไปกดใส่ปุ่ม spacebar โอเคครับมันคือความชินนะผม เมื่อก่อนผมเล่นในPC ด้วยไง จากเมื่อก่อนผมมีแผ่นนะผมแผ่นเสร็จปุ๊บมันพังครับผมพังเด็กข้างบ้านนี่เขาชอบแย่งไปเล่นเนาะแล้วก็ตกผมแล้วผมก็ร้องไห้ครับไปฟ้องแม่แล้วแม่ผมก็ตีผมครับ แล้วกูมาเดินวนแล้วกูจะทำอะไรเนี่ยกูลืมเลยอ๋อไปเก็บหน่อไม้ลืม โอเคครับไปเก็บหน่อไม้ผม เก็บหน่อไม้อย่าลืมผมอย่าลืมที่จะบักชอ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋า นี่ก็ เก็บใส่กระเป๋า เก็บใส่ไม่ได้ลืมไปครับผมกระเป๋าเรามี3ช่องนะครับ ก็นี่มันกระเป๋าเป้หรือกระเป๋าสะพายข้างมันใส่ของได้น้อยเองเลย กระเป๋าดีย่ามเนี่ยฮะ โอเคครับอีก10นาทีอีก10นาทีอีก1ชั่วโมงแซกจะมาแล้วโอเคผมแล้วขายทุกสิ่งทุกอย่างในฟาร์มแล้วผมถ้าขายถ้ายัดถ้าเอาตัวลงถ้าเอาตัวเองลงไปขายได้ผมน่าจะขายแล้ว เฮ้ยเอาไปขุดแร่สักหน่อยดีป่ะ เฮ้ยผมคุยกับใครเนี่ยแต่ผมจะไป ขุดแร่มาขายสักนิดจะเป็นอะไรไปนะ ผมไปเอาอุปกรณ์ขุดแร่นะผมมาเอาไปก่อนนะ <laughs> เสียแรงโดยใช่เหตุนะผมเอาค้อนมาครับ ค้อนมา ค้อนกระจอบมาครับ นึกว่าจะกระซิบทำไมเนี่ย มันต้องกระซิบผมมันเห็นทางรวยผมพอเห็นทางรวยปุ๊บมันก็จะก็หย่องย่อมยิ้มผม ไปผม สู่เมืองแร่ครับ <laughs> ไหนบอกจะไม่กดปุ่มโอ้เอาแงะเอาปุ่ม space bar ด้วยนะแงะเอาปุ่ม space bar ออกได้ไหมเนี่ย เนี่ยตี แร่กากเอาไป ขอแบบเฮ้ยแร่เงินแร่เงินแพงครับเก็บไปเลยครับ ทองแดงทุยออกไปครับผมแร่อะไรแร่กาก ไม่มีเลยเนี่ย แร่กากอีกแล้ว เฮ้ยแร่เงิน หยิบครับ เอามาโอ้ยแร่เงิน3อันบอกเลยว่าโคตรช่ำ โคตรล่ำซำครับผมโหหนีนะครับกลับบ้านนะผม เอาไปขายครับ ของดีผมแซกโอ้เนี่ยรีบเอาไปขายเลยนะเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กนะแซกมันคือเงินนะแซกแซกมึงเข้าใจไหมแซกแซกแซกเงินกลัวไม่เอาไปขายด้วยเงิน เอาแซกได้ warp กลับไปแล้วครับ วันนี้ก็หมดมั้งเนี่ยไม่มีอะไรทำแล้วมั้งเนี่ย ไก่แล้วว่าไงไก่นอนยัง จะรีบนอนไปไหน เพิ่ง6 โมงครับ โอเคผมอาหารไก่เรามีเยอะไหมเนี่ยมี9ครับผมเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ผม จะซื้อใหม่แล้วผม ตังค์แทบจะไม่มีจะกินข้าวแล้วไปซื้ออาหารไก่ โอ้ เอ้ยมันมีไม้นะเดี๋ยว part หน้าเราไปคุยกับคุณตาเดี๋ยวเพื่อเอามาครับ ส่วน part นี้เราก็ ผมนั่งดู Squid Game ผมโอเคผมดูจบแล้วครับ <laughs> ดูจบไวอย่างวะพรุ่งนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับงั้นก็ขอ save ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้อง <laughs> ช่วงนี้ติดซีรีส์มากเลยผมขอไป ดูหนังก่อนนะครับ ติด Squid Game มากเลยครับผมงั้นก็เจอกัน part หน้าครับผมซึ่ง part นี้บ๊ายบาย ว้าว มับ เพื่อนๆสามารถรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง LazyFox ได้ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญห้ามลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ บ๊ายบาย
心はちょっともくれないのに光だけ残してくずるい人。